แล้วน้องเขาไปเจอเรื่องอะไรมาเหรอคะเนี่ยทำไมถึงเป็นอย่างนี้อะคะ
อืมพอดีรถตู้ขับและเบรกกระทันหันทางลงสะพานน้องเขาก็เลยชน
ชนท้ายรถตู้เลยเหรอคะ
ข้างๆค่ะ
ข้าง
แล้วหัวน่าจะกระแทกรถ
ๆค่ะ
เพราะว่าน้องได้รับการผ่าสมอง หัวเข่าสะบ้าหัก
คือผ่าเลยใช่ไหมคะ
ผ่าเลยค่ะ
นี่นี่เป็นอ่าตั้งแต่เมื่อไหร่อะคะ
อ่าตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองค่ะ
พฤษภา
ใช่
อืมแล้วแล้วตรงช่วงขาเนี่ยล่ะคะเป็น
ตรงช่วงขาลูกสะบ้าแตกค่ะ
โอ้โห
แล้วน้องเขาต้องใส่น็อตตรงลูกสะบ้า
อืม
แล้วตรงหัวเนี่ยเปิด กะโหลกอยู่อีกสามเดือนต้องไปใส่กะโหลกเทียม
ตอนที่ไปพบเจอน้องนี่เป็นยังไงคะ
เออน้องไม่รู้สึกตัวค่ะทางโรงพยาบาลโทรมาแจ้ง
หลังจากที่น้องฟื้นขึ้นมาค่ะน้องมีอาการยังไงบ้างคะ
เออน้องพูดได้แต่ว่าพูดสับสนพูดวกไปวนมาแต่เหตุการณ์การล้มน้องเขาจำไม่ได้เลยว่าเขาล้มได้ยังไงอะไรยังไง แต่ว่าพอจะพูดได้บ้างทุกวันนี้พูดได้แต่ว่าพูดแบบวกไปวนมาอะไรประมาณนี้ค่ะเพราะหมอบอกว่าอาจจะเป็นด้วยสมอง
ยังคือยังพูดได้อยู่ไหม คุณแม่ดูแลคนเดียวเหรอคะ
ใช่ค่ะเป็นคนดูแลค่ะ
ไม่ไม่มีใครช่วยเลย
เพราะว่าพ่อเขาเสียไป สิบกว่าปี
คุณพ่อเสียแล้ว
ค่ะ
แล้วเห็นบอกว่าน้องมีครอบครัวด้วย
ใช่ลูกยังไม่ได้ขวบเลยค่ะ
โอ้โห
เพราะน้องเขารับผิดชอบคนเดียวเพราะว่าแฟนเขาอยู่บ้านเลี้ยงลูก
อืม
ค่านมค่าแพมเพิร์สทุกอย่างจะเป็นของเขาหมดเลย
อือหือ
ตอนนี้ก็เลยค่อนข้างลำบาก
แล้วแล้วคุณแม่ทำงานอะไรคะ
เออขายของค่ะ
ขายของอยู่ตรงไหนคะ
ขายพวงมาลัยที่ตลาดนัดจตุจักร
ค่ะโอ้ขายตรงจตุจักรเลย
ก็ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์จะหยุดเสาร์อาทิตย์จันทร์เขาให้หยุดสามวันก็จะมีรายได้แค่ว่าวันอังคารถึงวันศุกร์แค่นี้
ค่ะอย่างนี้ก็ค่าใช้จ่ายก็ไม่พอกับการดูแลน้องสิคะเนี่ย
อืมไม่พอค่ะตอนนี้ไม่พอจริงๆ
โอ้แล้วกลายว่าคุณแม่ตอนนี้ก็หาคนเดียว
อืม ใช่ค่ะ
อืม เออคุณแม่คะคือเมย์ก็เป็นตัวแทนจากกลุ่มเมตตาบารมีนะคะวันนี้ยังไงก็เดี๋ยวหนูจะ อ่าช่วยเนี่ยจำนวน หกพัน นะคะเงินจำนวน หกพัน นี้นะคะจะเป็นของทุกคนในกลุ่มนะคะเขาก็ร่วมช่วยกันมาก็สามารถรับเอาไว้ใช้ดูแลน้องได้เลยนะคะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
สู้ๆนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณทุกท่านแทนน้องชลธารนะคะ อนุโมทนาบุญด้วยค่ะ